ขอโทษครับ
คะ
เออที่บ้านคุณมีแก้วเยอะไหมครับ
มีแก้วเยอะทำไมอะคะ
เพราะว่าผมจะเทใจให้คุณหมดเลยครับผม
แหม ขนาดเพิ่งเจอกันครั้งแรกอะคุณก็เข้ามาแทรกหัวใจเลยนะคะ
เออพอมองเห็นคุณเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเหมือนเห็นผีไงไม่รู้ครับ
ผีอะไรอะคะ
ผีรักทุกวินาทีเผลอรักทุกวินาทีครับผม บูบี้ครับ
เบเบ้ค่ะยินดีได้รู้จักค่ะ
ยินดีได้รักกันนะครับ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณหายไปไหนมา
อ๋อผมไม่ได้หายไปไหนหรอกครับแต่ผมอยากใช้หัวใจคิดถึงคุณก็พอครับ <laughs> ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะมียานอวกาศสักลำหนึ่งเหลือเกิน จะพาคุณไปดวงจันทร์นะครับ
ไปดวงจันทร์ไปดวงจันทร์ทำไมอะคะ
ดวงจันทร์ที่ไม่เคยห่างไกลดวงใจที่ไม่เคยห่างกันครับผม